เอาละงั้น หวัดดี วันนี้เราก็จะมาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะหา Nether Fortresse ให้ได้ และใน EP นี้ผมก็ยังหาไม่เจอ อยู่เหมือนเดิม แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ผมได้ไปฟาร์มหลังไมค์มาเรียบร้อย แต่สิ่งที่ผมไปฟาร์มมา ค่อนข้างจะไม่เป็นประโยชน์เลย ตั้งแต่ มากถึงมากที่สุด ค่อนข้างไม่เป็นประโยชน์เลย ซึ่งสิ่งที่ผมทำก็แค่สร้างฟาร์มวัว แล้วก็สร้าง แล้วก็ปลูก ข้าวแค่นี้แหละ แล้วผมก็ได้ pickaxe เพชร แล้วก็ได้มาขุดเอา obsidian เพื่อไปสร้างประตูมิติอยู่ตรงนี้ ซึ่งรวมๆผมก็สร้างได้แค่นี้จริงๆ ที่ไม่ลงคลิปไป1วัน เกลียดแค่นั้นเลยครับผม ผมไม่มีข้อแก้ตัวอะไรอย่างอื่นนอกจากคำว่าผมขี้เกียจ มันมีแค่นั้นเลยครับ ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการก็แค่ ยังเป็นเป้าหมายเดิมอยู่นะครับ คือการไปหา Nether Fortresse ซึ่ง ผมคิดว่ามันคงจะอีกนานแสนนานถึงผมจะเจอ Nether Fortresse ซึ่งตอนนี้ผมต้องการที่จะแลกของกับพิกลิน แล้วโอเคผมมีทองอยู่7ก้อน ผมหวังว่าผมจะแลกพิกลินได้ ของดีๆ เช่น Ender Pearl ซึ่งมันจะดีมาก เพราะมันจะประหยัดเวลาได้มากโขเลย ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการในตอนนี้คือต้องการสร้างกำแพงรอบๆประตูเนเธอร์ของผม เพื่อไม่ให้แก๊สมันเห็นผมและยิงผม เพราะผมมีอัตราการตายสูงมากกับแก๊ส เอาล่ะ งั้นเราก็มาถึงในเนเธอร์กันแล้ว ซึ่งเปิดมา เราก็ ไม่เจอแก๊ส ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียว งั้นเราก็ควรเดินทาง ไป ผมคิดว่า เราควรที่จะไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็ควรขุดทอง แบบไม่ให้พิกลินเห็น แล้วเราก็ได้ทอง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ถึงมันจะเป็นแค่เศษทอง แต่เอามารวมกันแล้ว มันก็คือทอง ถ้าเอามารวมกันผมก็ได้เป็นเกาะเป็นทอง แบบ ปกติ โดยที่ไม่ใช่เศษทอง ซึ่งมันก็ประหยัดการหาทอง ในถ้ำผมได้เยอะมากๆ ซึ่งผมไม่เจอพิกลินเลย ผมไม่แน่ใจว่าไอตัวพวกนี้มันแลกของได้หรือไม่ แต่เหมือนถ้าเป็นในเวอร์ชันเก่ามันจะค่อนข้างว่าจะแลกได้ โอ้ ผมเจอ Piglin แล้ว yes นั่นแหละ นั่นแหละ แต่เหมือนมันจะมาฆ่าผมหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้มันผมจะขุดทอง ผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ โอเค มันหนีผม ไม่เป็นไรเหลือตัวหนึ่ง เดี๋ยวก่อนพวก yes อย่างนี้แหละพวก เอาทองไปเลย เธอแลกทองให้ฉัน โอ้ นั่นมัน ถือว่าไม่ดีสักเท่าไหร่ ผมคิดว่าผมจะวางบล็อกไว้ตรงนี้ เผื่อมันเจอผี ตอนมันเห็นผมตอน โอ้ เจอเยอะมากเลย นี่มัน โคตรจะดี ผมนี่โชคดีเป็นบ้าเลย ถ้าโชคดีแบบนี้ต่อไปเกมคงจะจบเกมภายใน 100 วัน แต่ผมคงไม่เล่น ถึงขนาดนั้น หรืออาจจะเลย100 วัน ก็แล้วแต่ว่าผมจะเลือกตอนไหนนะครับ ว่าผม จะเล่นเกมไหนอยู่ แล้วถ้ามีโอกาสก็จะอยู่ในนี้เพื่อมาให้ ท่านผู้ดูผู้ชม ว่าเล่นเกมอะไร เพราะผมไม่สามารถเล่นเกม Minecraft ได้ตลอด ผมไม่ได้ เหมือนมีจุดมุ่งหมายว่าจะเล่นแค่ Minecraft อย่างเดียว โอ้ ได้ของมา11ก้อน นี่เป็นสิ่งที่ดีมาก อย่าเชียวนะ โอ้เชส ไม่เป็นไร ชี หายแล้วไง ผมเลยแต่พีเอ็กเพชรที่ไม่ค่อยอยากใช้มันโดยที่ไม่จำเป็นเลย แต่ก็เอาเถอะ โอ้ย ดูเหมือนว่าจะได้ทานแฮะ yes ผมได้ Ender Pearl โอ้ มันดีมากเลย แค่นี้ก็ประหยัดเวลาการหา Ender Pearl ไปได้เยอะ ที่เหลือก็แค่หา Nether Fortress เพื่อไปฆ่า Beast Gravel ผมไม่ค่อยต้องการ gravel เลยแฮะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลย ในตอนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแฮะ เหมือนว่าทองจะหมดแล้วแฮะ ไม่ ทองไม่หมด มันอยู่ตรงนั้น ให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้ เชส อันนี้โอเค ใช้เป็นฐานแทนฐาน โอ้ ได้ อันนี้ถือว่าดี ไม่ค่อยดีแฮะ โอ้โห เต็มเร็ว โอเค โอ้ย ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ของค่อนข้างที่จะดี เพราะเราได้ Ender Pearl ตอนนี้ผมจะกลับไปเอาของไปเก็บก่อนละกัน โอเค มาถึงที่แล้ว ผมว่าผมควรหาเร่งเวลาในการหา Nether Fortress ให้มันเร็ว ผมต้องการให้มันเจอในคลิปนี้คลิปเดียวเลย เพราะผมไม่ต้องการให้มันมีอีกหลาย EP ผมอยากหาทำอย่างอื่นแล้ว ผมไม่อยากหา Nether Fortress แล้ว ผมต้องการที่จะหาใน EP เดียว เงา โอ้ย ผมมันซื่อจริงๆ โอ้ย โอเค ดูเหมือนว่าจะใกล้เสร็จแล้วฮะ โอเค เอาของไว้แค่นี้น่าจะพอแล้วแหละ ผมรู้สึกว่าน่าจะแค่นี้ โอเค โอ้ เศษทอง เอ้ย เศษเหล็ก งั้นเอาไว้ในนี้ โอ้ย ขี้เกียจจัดของมากเลย ผมค่อยมาจัดของหลังไมค์ได้ไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวค่อยเอามาจัดของหลังไมค์แล้วกัน ตอนนี้ต้องการอาหาร ผมไม่มีอาหารกินเลย นี่มันแย่สุดๆ แย่ถึงแย่มากๆ ผมต้องรีบเพาะปลูกข้าวและเอาไปให้วัวผมกิน เพื่อให้ออกลูกออกหลานมาให้ผมกิน นั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ นี่มันบ้าสุดๆไปเลย ผม ขี้เกียจ ทำอย่างนี้เป็นบ้าเลย มันเสียเวลามากเลยกับการหาอาหาร มานี่มานี่ นี่แหละ นี่แหละ โอเค แค่นี้ก็พอ ผมต้องรีบหา Nether Fortress แล้ว ผมจะหาให้เจอเดี๋ยวนี้แหละ งั้นเราจะเร่งเวลาคูณ2ไปเลยละกันจนกว่าจะเจอ Nether Fortress งั้นก็เริ่มเลย ทุกคนจำไอ้คำนี้ไว้นะครับ ไอ้คำว่าผมต้องหา Nether Fortress ให้เจอใน EP นี้ให้ได้เลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่ใน EP นี้อีกแล้ว ผมคิดว่ามันคงจะอีกนานแสนนาน และทุกคนอาจจะสงสัย ว่าเสียงนี่คือเสียงอะไร นั่นคือเสียงที่ผมพากย์จากเบื้องหลัง เพราะในคลิปนี้แม่งเงียบชิบหาย งั้นผมจะคอยบรรยาย วิดีโอนี้แล้วกัน
โอ้ยมันแย่มันแย่สุดมาจากไหนวะเนี่ย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อให้คลิปมันไม่เงียบ แล้วให้ท่านผู้ชมไม่งงว่าผมทำเฮ้อะไรอยู่
โอเคเจอที่เดิมอยู่
งั้นเราเร่งเวลาคูณ2ไปเลยละกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
โอเค อื ม
ไอ้แก๊สเวเนย ในตอนนี้ผมไม่คิดอะไรเลย นอกจากผมจะทำยังไงให้หนีจากแก๊สนี่ได้ ผมกลัวตายมากเลย ผมหนีหัวซุกหัวซุน รีบวิ่งมา เพื่อที่จะเจอแก๊สอีกตัว ผมรู้สึกไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันมีแก๊สเยอะขนาดนี้ ตอนผมเล่น hard mode มันยังไม่มีเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย และผมก็ได้ฆ่าแก๊สไปหนึ่งตัว ซึ่งผมก็รีบหนีเพื่อจะหา Nether Fortress แต่ผมก็เจอแต่ biome รกร้าง ผมรู้สึกหมดทางที่จะไป เพราะมันไม่มีทางไหนเลยที่ผมที่จะไปได้ ผมก็เลยลองขุดลงมาดูว่ามันมีอะไรข้างใต้ ซึ่งผมก็ยังดีใจอยู่นิดนึง ที่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ไบโอมรกร้าง และผมก็พยายามที่จะขุดหาที่ลงจากข้างบน งั้นทุกคนก็เชิญรับชมคลิปต่อไปได้เลย
5 minutes later.
แล้วในตอนนี้ผมก็พยายามที่จะหา ไบโอมอะไรสักอย่าง และผมก็ได้มาเจอไบโอมต้นไม้สีฟ้า ซึ่งผมก็พยายามที่จะต่อบล็อกไป โดยที่ไม่ให้แก๊สเห็น แต่แก๊สก็จะดันเห็นผมแล้วก็ยิงลูกไฟมาหาผม ผมก็นึกว่าตัวเองจะตายซะแล้ว แต่ผมก็โชคร้ายมากๆว่าผมไม่ได้เอาอาหารมาเลย ซึ่งในตอนนี้ผมเลยต้องใช้ดวงทั้งหมดวัดกับเลือดของผมว่าผมจะตายก่อนหรือไม่ ซึ่งในตอนนี้ผมก็พยายามที่จะให้แก๊สหนีออกไปไกลๆ โดยที่ผมก็จะรีบต่อบล็อกไป ซึ่งแก๊สก็หนีไปแล้ว แต่ก็ยังโชคร้ายเจอแก๊สอีกตัว ผมเลยพยายามที่จะรีบต่อบล็อกไป ซึ่งมันก็ยังมีความโชคดีอยู่ เพราะแก๊สตอนนั้นก็หนีไปแล้ว ซึ่งในตอนนี้ผมก็รีบต่อไปให้เร็วที่สุด ซึ่งผมก็มีการระแวงนิดนึงว่าจะมีแก๊สมา บึ้มผมไหม และก็มี Enderman อยู่ดีก็วาร์ปมา ซึ่งทำให้ผม หวาดกลัวเสียวเลยทีเดียวเชียว เพราะผมกลัวมันฆ่าผมมากๆเลย เพราะอาหารผมก็ไม่มี และผมก็พยายามที่จะต่อบล็อก แล้วก็พยายามหาอาหาร ซึ่งในตรงนี้ ผมสามารถโดดลงไปได้เลย แต่นั่นในกรณีผมมั่นใจว่าตัวเองสามารถทำได้ โดยที่ถึงลงไปผมก็ไม่ตาย เพราะมีเลือดเยอะแล้ว แต่ในกรณีนี้ไม่ใช่ ผมมีเลือดน้อยมาก และแล้วผมก็มาเจอสิ่งนี้ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการอยู่ดี ผมอยากจะเจอ Nether Fortresse แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะผมอย่างน้อยก็ในนี้ก็ยังมีทอง หรือของดีๆให้ผมแลก หรือหาได้ ซึ่งมันก็ ดีพอสมควร แต่ผมก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร ผมก็ไม่เรื่องมากสักเท่าไหร่หรอก ผมเลยขุดเข้าไปและสำรวจ ซึ่งผมก็พยายามสำรวจให้ได้มากที่สุด ซึ่งในตอนนี้ผมก็เจอทอง และด้วยความโลภของผม ผมก็พยายามที่ไปเอาทอง ซึ่งผมก็เจอพิกลินตัวนี้ ผมพยายามอุดบล็อกใส่ แต่มันก็วิ่งมาหาผม ผมเลยต้องรีบวิ่งหัวซุกหัวซุนรีบหนี ซึ่งผมก็ระแวงอีกนานเลยว่ามันจะมาหาผมหรือไม่ ซึ่งเหมือนว่ามันจะมาไม่มาหาผม แต่ผมคิดว่ามันอาจจะมาหาผม ผมเลยคิดว่าผมจะลองหาทางอื่นดู ซึ่งมันก็ไม่มีทางอื่น ผมเลยต้องทำใจเพื่อในการขุดตรงที่เดิมเพื่อจะออกไป ซึ่งผมก็เจอตัวเดิม ผมพยายามที่จะหนี ซึ่งมันก็หนีไปและมันก็มีสองตัว ซึ่งมันน่าเศร้า ผมพยายามอุดบล็อกและผมก็ตาย นั่นคือบทสรุปของ EP นี้ครับผม ซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าใน EP นี้มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ซึ่งใน EP หน้าผมอาจจะไม่ได้เล่น Minecraft แต่มาเล่น Terraria แทน ก็แล้วแต่โอกาสนะครับ งั้นก็โปรดติดตามตอนต่อไป